สวัสดีค่ะ อาบน้ำเพิ่งเสร็จวันนี้ ตาอ้วนทำอาหารให้กิน ดูกันนิดนึงค่ะ มีอะไรบ้างนี่ นี่ค่ะ น้ำพริก ปลาป่น แต่ท่าทางจะเผ็ด พริกเยอะเหลือเกิน ข้าวเหนียว แล้วก็มีต้มหัวปลี แล้วก็มีต้มหน่อไม้ มากินข้าวด้วยกันค่ะ กินข้าวนำกันได้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ มันน่าจะเผ็ดเนี่ย เผ็ดแน่ๆ เลย มองไปตรงไหนมีแต่พริก โอ้ย อื้อหือ เผ็ด เผ็ด เผ็ดมาก โอ้ย เสียงอะไรกันเนาะ นี่หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ลุงอ้วนต้ม อื้อหือ ไม่กล้าตักใหญ่เลยค่ะ กลัวเผ็ด น้องมาซื้อของอีกแล้ว อยู่หน้าบ้าน เวลาจะกินจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวคนก็จะมาซื้อของ เดี๋ยวก็จะมาเรียก ถ้ากินได้สักคำสองคำเดี๋ยวมีคนมาเรียกแล้ว แต่ถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆ ไม่มีอะค่ะ คนไม่มีเลย รอก่อนนะ จริงค่ะ น้องพม่าจะมาซื้อน้ำแข็ง รอไปก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ